เพราะเบิ่งนางเอกใหญ่ไทยเอ็มวีพี่น้อง
เดี๋ยววันนี้ค่อยๆมองค่อยๆมอง เออมองเขายิ้ม ยิ้ม เปียกวะเปียกวะ เปียกว่าเกินเนี่ยเกินยิ้มเนี่ยเปียก
ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละเบิ่งทรง
น้องเอ็มวีไอ้น้องเอ็มวีไปนะน้องสแตมมาถ่ายเอ็มวีพี่น้องไปกับมาตาน มาตาสารกันเลย ดิ่งรถมานะฮะมาดูเบื้องหลังของการถ่ายทำ เอ็ม วี ผลงานเพลงหมานแต่ผัวเขาหมานแต่ผัวเขาคืออะไรนะสแตมกับผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับพี่น้อง
แต่ตอนนี้ก็เป็นบึ้มแล้ว
ได้ยินข่าวว่าแบบกดดันมากๆนะ
ตกใจก่อน ชนปึ๊บพออุ้ยอุ้ยแล้วก็ต้องเตะไปเออ
โอ้ยส่วนเกือบพัฒนาได้แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นสวัสดีครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
อะไรขึ้น
เหลือสี่
เก้าสิบเก้าอยู่กับเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
ต่อสิบเปอร์เซ็นต์เลยอีกสิบเปอร์เซ็นต์จริง
อันนี้ อันนี้นางเอกซีนไหนครับ
นะ พระเอกคนต่อไป พระเอกแล้วแต่ว่าใส่เกลือกัน
บรรยากาศดีมาก
ควบคุมการแสดงโดยมาเดี่ยว เมคอัพแฮร์
And action
คืออะไรอ่ะ
ตามจริงเลยการเข้าตามให้เขาดูไปเรียนรู้ ตกใจก่อนเลย
ไม่แก่ฉลากน้ำ
เก็บครับ and action
ไม่ติดมั้ง
ว่าแกะไป
น้ำพี่เดี๋ยวน้ำติดไหม
ยังไม่
เปียกไหมเปียกไหมเดินนี่
เออ
ค่อยๆยิ้มค่อยๆ
อ่ะเอ้ยอุ้ย
เปียกไหมนี่
เขินเริ่ม
เปียกไหมคะ เปียกไหมนี่
เลยภาพเรา
เปียกไหมนี่
ยิ้มเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีก
กับผลงานเพลงแบบว่า สนุกสนุกครับพี่น้องเพลงนี้ไม่ไม่ใช่เพลงเศร้าแต่เป็นเพลงแบบแนว joy ๆ entertain ให้พี่น้องฝากติดตามน้ำ อ่าหลังจากที่น้อง น้องลีโอสีออกเพลงกันวันที่สามนี้นะครับสิบสามนี้ลีโอจะออกเพลงแล้ววันที่สิบ วันต่อไปแต่ดอกวัน รอบต่อไปของสแตม เพลงกับล้อรอหน้าเอกกับสวยๆบรรยากาศร้านก็ดีนะครับร้านชื่ออะไรอ่ะ
For you
For you นี่ขอบขอบคุณสถานที่ร้าน For you Coffee and Bakery ด้วยนะฮะ กาแฟมันขายมันเช่าขายบอกหรอบอก
สั่งได้นะ
บอกจะเป็น แบล็คคอฟฟี่ดีไหม เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะคุยงานอยู่
ยิงเราบอก
เอากระเด็งงานที่ละสู มันมัว เดี๋ยวคุยเรื่องโปสเตอร์
เราเอามาพร้อมอยู่
เห็นหน้าก็สั่งสั่งงานเนาะ